ทริปนี้เราไปเชียงใหม่ เดี๋ยวพาไปลุยเชียงใหม่กัน โซนตรงนี้เป็นห้องพักของเรานะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับบอกเลยว่ามีความพิเศษและมีอยู่ห้องเดียวเท่านั้น
แขกรับเชิญสุดพิเศษได้มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ ไปเร็วค่ะ
เซอร์ไพรส์มาก ให้ดูเวลาเรียวๆเลย
เวลา
สิบเอ็ดห้าสิบสาม อีกเจ็ดนาทีเที่ยงคืนอ่ะ โอ้ยโอ้ยอย่ากัดอย่ากัด กินขาแล้ว อย่ากิน อย่ากิน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวแดนเนรมิตทุกท่านนะครับผมวันนี้ตื่นเช้าเราอยู่กันที่สนามบินดอนเมือง ทริปนี้เราไปเชียงใหม่ เดี๋ยวพาไปลุยเชียงใหม่กัน เมื่อก่อนเนี่ยไปบ่อยมาก แต่ปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ไปเลย จะเป็นอย่างไรไปลุยกัน เย้และตอนนี้นะฮะสนามบินโล่งๆเลยนะครับ นี่คือคณะเดินทางของเรานะฮะ เฮ้
พี่แดนนี่ไปกับสาวๆหมดเลย
ทริปนี้เป็นทริปสาวๆฮะ และแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ นี่มาถึงเชียงใหม่ดูทะเบียนด้วยอืมเรามาดูกันนะฮะว่าซีรีส์ห้าวันนี้นะฮะจะใส่กระเป๋าได้กี่ใบ โอ้สบาย ทริปนี้สบายๆฮะกระเป๋าเบาๆสามวันสองคืน ไปฮะไปลุยกันดูข้างในกันนะฮะใครที่มาเชียงใหม่นะครับผมแนะนำเลยนะฮะสยาม .rent เราเช่ารถจากที่นี่นะฮะมีรถระดับพรีเมียมทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับผมให้ได้เช่าให้ได้ขับกันแบบสะใจเลยฮะมาถึงแล้วเราดูพยากรณ์อากาศกันก่อนดีกว่า <laughs> สามวันนี้ฝนตกหมดเลยอากาศเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆตอนนี้หิวมากฮะขอไปร้านประจำร้านแรกก่อนเลยนะอยู่ไม่ไกลไม่ไกล ห้าสองศูนย์ ดี นะครับผมตัวเนี้ยจริงๆขึ้นชื่อว่าแบบเป็นรถขนาดใหญ่ที่ประหยัดน้ำมันสุดๆตัวหนึ่งเลยนะฮะแล้วเขามีหมวดนี้อีกนี่รถติดๆในเมืองนะนี่ Eco Pro ตัวนี้เป็นดีเซลอยู่แล้วจริงๆก็ประหยัดมากๆนะฮะ ร้านนี้นะฮะคือฮ้านถึงเชียงใหม่ร้านนี้นะฮะเคยมาตั้งแต่ตอนนั้นแม่เพื่อนนะครับเขาอยู่เชียงใหม่เขาก็พามาลองชิมแล้วเราชอบมากหลังจากนั้นนะมาเชียงใหม่แต่ละครั้งก็ต้องมาร้านนี้ตลอดจนตอนนี้ขยายใหญ่มากแล้วก็ล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้วเขาก็ได้รางวัลจากทางมิชลินเป็นร้านแนะนำบิบโกมองบิบโกมองก็คือเป็นร้านแบบราคาดีคุณภาพดีใช้วัตถุดิบดีนะฮะแล้วก็อร่อยคุ้มค่าหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหใครมาเชียงใหม่กลายเป็นว่าต้องมาร้านนี้นะวันนี้ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าโอ้โหคนจะเยอะขนาดนี้นี่คือบรรยากาศร้านนะฮะ คุณผู้หญิงคุณต้องเอา
ออเดิร์ฟเมืองก่อนเลย
ออเดิร์ฟเมืองจัดไปครับผม มาแล้วนะครับนี่โอ้โหออเดิร์ฟเมืองชุดใหญ่ๆนี่เลยและนี่คือหมูสามชั้นทอดปูอ่องนี่นะครับคือปูอ่องอาหารชาวเหนือถ้าเป็นโอมากาเนสก็ต้องเป็นคานิมิโซะ <laughs> หมูยอทอดแกงเห็ดถอบนะฮะหรือว่าหลายคนก็เรียกว่าเห็ดเผาะแต่ที่นี่เรียกว่าแกงเห็ดถอบโอ้ผัดวุ้นเส้นไข่เค็มหมูกรอบนี่แล้วก็ข้าวเหนียว
มิโซะ ไข่เค็ม
เสร็จแล้วนะครับผมร้านแรกผ่านไปนะครับก็ได้ชิมอาหารเหนือแบบกรุบกริบกรุบกริบนะครับเดี๋ยวไปกันต่อตอนนี้ฝนเริ่มลงแล้วนะไปไหนต่อดีฮะคุณนาย
ไปร้านโปรดของมิวกี้ค่ะ
นั่นก็คือ
โรตีกู <laughs> บอกก่อนเลยนะคะ
สาขานิมมานเหรอ
สาขานิมมานอ่าหลายคนอาจจะบอกว่าแม่ตกเทรนด์มากร้านนี้เขามีมานมนานยาวนานมากแล้วใช่ค่ะร้านนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นร้านโปรดเลยมิวกี้เนี่ยคือถ้าชอบร้านไหนเนี่ยมากี่ครั้งก็จะกลับไปอีกนะคะวันนี้ก็จะพาน้องๆทีมงานไปทานโรตีกูกันค่ะสำหรับมิวกี้นะคะมิวกี้ว่าแบบโรตีกูสาขาที่เนี่ยอร่อยไปดูค่ะ เตรียมท้องไว้เลยมาเที่ยวเชียงใหม่อะ มอกอแปลว่ามิวกี้ก็ยัง ตอนเรื่อง
คืออะไรอ่ะ
โหพี่แดนไม่เข้าใจเลยไม่ get เลยอ่ะ
ข่อยอ่ะเขาเรียกอะไรข่อย
ข่อยคอย
ข่อย
คอย คอยมาภาษาอีสานเด้อ ขอมค่ะ ขอมค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงนะครับนี่
โรตีกู
ของโปรดทุกครั้งทุกทริปนี่
กินตั้งแต่ยังไม่ท้องจนท้องจนลูกสามขวบกว่าก็ยังกินอยู่แค่
<laughs> แต่อีกร้านหนึ่งนะฮะที่ก็เป็นร้านโปรดของผมเหมือนกันอยู่ติดกันข้างๆกาแฟคือดีมากเป็นแบบลาเต้อาร์ตระดับแชมป์นะฮะ Ristretto ไป นี่โอ้โหสายอาร์ตต้องร้านนี้ฮะ วันนี้มีอะไรพิเศษพิเศษไหมฮะอยากได้แบบกาแฟ ร้อนครับลาเต้เลยฮะแต่ตัวกาแฟผมอยากได้กาแฟแบบเข้มๆไม่ติดเปรี้ยว ได้ครับ ตัวกาแฟเป็นตัวอะไรครับตัวนี้
บราซิลก็ได้
บราซิล อ่าได้บราซิลคั่วเข้มได้เลยครับ โอ้ยูนิคอร์น ตัดภาพกลับมาครับอือหือเต็มที่และนี่อะไรฮะเฮ้ย คือ ไมโล
รูปอะไรรูปอะไร
วางครับพี่
รูปกวาง
อืมนี่
อุ้ยรูปกวาง อันนี้ชื่อกวาง สวยเหมือนวันนี้เลย
<laughs> เออกองแบมบี้ โอ้โห ขอเปิดหน้าต่างหน่อย อากาศคือแบบดีมากอ่ะ ตอนนี้เนี่ยสี่โมงครึ่ง ยี่สิบห้าองศา โอ้โห อากาศแบบ ห้องแอร์ชัดๆ และแล้วนะครับเราก็มาถึงที่นี่คือจันทราคีรีชาเล่เชียงใหม่นะครับผม โอ้โห สวยมาก อยากให้ดูบรรยากาศนะ นี่รถไปแล้ว โอ้โห น่ารักมาก ตรงนี้คือแบบเป็นบ่อปลา ยาวเลยอ่ะ โอ้ นี่คือห้องพักแต่ละห้องนะเขาก็แยกเป็นโซนแบบนี้ บอกเลยว่ามันเป็นแบบบูติกจริงๆนะ คือตั้งใจทำและ detail รายละเอียดคือเยอะมากๆ โอ้โห และก็มาถึงโซนนี้นะครับ โซนตรงนี้เป็นห้องพักของเรานะครับ ห้องเบอร์สี่ซึ่งห้องนี้นะครับบอกเลยว่ามีความพิเศษและมีอยู่ห้องเดียวเท่านั้น เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ว้าว นี่คือห้องของเรานะครับผมทั้งหลังนี้เลย โอ้ อือหือชอบตรงที่เขาเป็นความแบบหินอ่อนหมดเลยนะฮะ มีความหินและมีความไม้อยู่ด้วยกัน อยากให้ดูว่าห้องนี้พิเศษยังไง นี่คือโซนที่แบบเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็ดูทีวีไปได้ด้วย ในขณะเดียวกันเปิดมาก็จะเป็นพูลวิลล่า ส่วนตัวสุดๆนะครับ แล้วก็เงียบสงบมากฝั่งนี้สามารถเดินทะลุไปข้างหลังได้ สวยมาก หมอกกำลังลงเลย ตัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่คือห้อง Master Bedroom ก็จะเป็นเตียงขนาดใหญ่ กระโดดที่หนึ่งปึ้ม <laughs> โอ้โห happy มาก คือแบบห้องเบ้อเริ่มเลยนะฮะ และนี่คือห้องน้ำ โอ้โห คุณมิวกี้ต้องชอบมากๆ นี่ดูสิโหสวยมาก และตอนนี้ก็แยกเป็นห้อง shower อีกอันหนึ่งนะฮะ นี่ detail คือแบบเยอะจริงๆเลยนะครับสำหรับโรงแรมนี้ ออกมาฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นโซนที่เป็นบาร์เราจัดแบบปาร์ตี้เล็กๆได้ในห้องนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำที่แบบแขกที่มาก็สามารถใช้ได้ แยกกันกับห้องน้ำข้างใน นี่แหละครับ นี่คือห้อง Honeymoon Suite นะครับหนึ่งเดียวของจันตราคีรีแห่งนี้นะครับทำ detail ทุกอย่างได้แบบดีสวยงามมากๆจริงๆนะ แล้วโซนนี้เป็นโซนที่แบบ private สุดๆเลยนะครับ มีไม่กี่ห้องเท่านั้นนะครับ แล้วก็แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีความเป็น private ของตัวเองค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะห้องนี้นะฮะแนะนำเลย Honeymoon Suite ครับ และมาถึงตอนเย็นนะครับ พาไปดูกันนะครับ มุมต่างๆของโรงแรม แต่ละห้องก็จะแบบมี detail ต่างกันนะฮะ แล้วก็มาถึงห้องนี้นะครับ อีกหนึ่งห้องที่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้กัน โอ้ โอ้โห ถ่ายรูปกันใหญ่เลย เฮ้ย วิวคือ
ดีมากแล้วห้องแบบทะลุกันได้เป็นสองห้อง
อลังการ ว้าว คือแบบสุดลูกหูลูกตาเลยอะ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นส่วนของห้องอาหาร มีกวางตัวเบลเลอร์อยู่ตรงนี้ โอ้โห เฮ้ย วิวข้างนอกคือสวยมาก ขนาดตอนกลางคืนนะ สวยจริง วันนี้มีฝนโปรยปลายนะฮะ ก็เลยต้องเข้าไปนั่งอยู่ข้างในกัน ไม่งั้นตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบสามารถตั้งโต๊ะดินเนอร์กันได้เลย detail การจัดไฟอะไรต่างๆ คือสวยไปหมดเลยนะ คือถ้าฝนไม่ตกเนี่ยผมบอกเลยว่าถ่ายรูปสวยทุกมุมจริงๆ ดูสิ วันนี้นะครับเราเริ่มต้นก็ต้องเป็น Sauvignon Blanc นี่ และจานแรกนะครับ นี่คือ signature ของที่นี่เลยนะครับ ได้รางวัลด้วยกับผัดหมี่กระเฉด
ถ่ายอย่างเดียวมันจะไม่สมจริง ต้องมีการชิมกันเกิดขึ้น
โอ้ โอ้โห เน้นๆ
เน้นๆเลยเจ้าค่ะ
มาแล้วจานนี้ของโปรดผมเองฮะ ปลาดุกฟูผัดพริกขิง มาพร้อมกับไข่เค็ม อือหือ อะไรกันนี่ โอ้โห นี่ก็คืออีกหนึ่ง signature นะฮะ เมี่ยงหมูสับนี่แบบนี้ผัก อือหือของโปรดเลยฮะ ไส้กรอกอีสานนะครับ ของโปรดคุณผู้หญิง กะหล่ำปลีทอดน้ำปลานะครับ น้ำพริกกากหมูกับปลาสลิด หมูสับทอดปลาเค็ม
ถูกต้อง
ต้องบีบมะนาวลงไปหน่อย ทีเด็ดครับ โรตี และกล้วยหอม โอ้โห
อ่าแล้วก็ราดด้วยนี่เลยค่ะ น้ำผึ้งค่ะ
หรือน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง โอ้ อ่า ยี่สิบสององศา
เป็นไง
อ่า สุดยอด เย็นมาก
พิสูจน์ ว้าย <laughs>
<laughs>
แขกรับเชิญสุดพิเศษได้มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ ไปเร็วค่ะ
เซอร์ไพรส์มาก ไม่ได้คิดเลยนั่งแช่อ่างน้ำอยู่แล้วก็แบบ
แดนนี่มารับแขกก่อน แขกรับเชิญแขกรับเชิญหนูอยู่เชียงใหม่แล้วลูก
นั่นเหรอ เออเออ
ถึงเชียงใหม่แล้วลูกมีช้างลูก
เออ ต้องทำหน้างงงนิดนึง โอ้โห
ลูก เก่งกันจังเลยมาเองด้วยโอ้โห
มาเองได้ด้วยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เก่งกันจังเลยเอามามาลงมาลงมา น้องกันดีสวัสดีค่ะ โอ้โหยังงงอยู่
งงงงยังงงอยู่
งงมาก <laughs> ยังไง ให้ดูเวลาเรียวๆเลย สิบเอ็ดห้าสิบสาม อีกเจ็ดนาทีเที่ยงคืนอ่ะ คือเอาไฟล์สุดท้ายมาได้ไงอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ ลูกยี่สิบโล เดินขึ้นเขา
แบกขึ้นเขา
สวัสดีครับ Good morning อยู่ดีๆ เมื่อคืนก็มีเซอร์ไพรส์นะฮะ เด็กชายคนนี้มาโผล่ที่เชียงใหม่บนภูเขาได้อย่างไร เขาน่ารักจะตายไม่ต้องกลัว โอ้โห และเราก็ลงมานะครับ จากห้องเรามาอยู่ที่นี่ ว้าว look at this two dogs
Good morning. Good morning, my love.
yeah
Good morning, my love.
ดูดีๆ ก็มีคณะนี้มาเพิ่มนะครับแก๊งเดิม
แม่แล้วก็
สวัสดีครับ เจ้าถิ่นนี่มีเจ้าถิ่นน่ารักมาก ทรัมป์เจ้าทรัมป์ครับผม โอ้โห นี่คือเจ้าทรัมป์โอ้โห นี่เราเป็นเพื่อนกันแล้วพี่ทรัมป์เฮ้ยพามาดูอาหารเช้ากันนะครับ Breakfast เขาก็จัดแบบน่ารักมาก นี่คือมุม Breakfast แล้วก็มีเมนูที่สั่งอาราคาร์ทตามเมนูได้ด้วยนะครับ อ้าวลูกไปไหนแล้ว
เขาไปเดินเล่นกันค่ะ แต่เมื่อกี้ก็เป็นภรรยาที่ดีค่ะ นั่งรอสามีมาทานอาหาร
โอ้โห
ใช
หรือขี้เกียจเดิน
่ เอาเป็นว่าอย่างแรกอะที่พูดอะดีแล้ว
สาธุ แต่สวยจริงเนาะนี่นะครับ อีกหนึ่งเมนูสุดคลาสสิกนะครับ ตื่นเช้ามา ไข่กระทะ
อยากหาหมามี
โอ้อยากหามัมมี่เหรอเอาดอกไม้ไปให้มัมมี่เหรอ นี่ แล้วมัมมี่ไปไหน
หมามีไปทำงาน
โอ้มัมมี่จะได้ชื่นใจใช่ไหม
ใช่ แล้วนี่พากันเล่นทำมามีแล้วนี่ไป มีลูกช้าง
นี่ไง สำหรับวันนี้นะฮะเราก็เปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับผมเนื่องจากมีเซอร์ไพรส์นะครับมีคุณลูกคุณแม่ยายและคุณน้องอิงโผล่มา เราเลยต้องแยกกันนะฮะคุณมิวกี้ก็เข้าเมืองไปแล้วนะครับวันนี้ไปทัวร์คาเฟ่ในเมืองเชียงใหม่นะครับส่วนพวกเรานะฮะตอนนี้อยู่บนเขากันแต่ฝนตกหนักมากเลยนะดูดิตกหนักมากๆเลยนะฮะแผนของเราก็คือไหนๆลูกมาแล้วเราจะต้องพาเขาไปเที่ยวปางช้างแต่ตอนนี้ฝนตกหนักเดี๋ยวไปดูกันว่าไปได้แค่ไหนนะไป
ไปเลยบ๊ายบาย
โอ้โหรับสมัครเด็กเสิร์ฟไหมครับเด็กเสิร์ฟร้านนี้ทำไมน่ารักจังครับ โอ้โห มาแวะทานข้าวตรงนี้นะครับบอกเลยว่าวิวร้อยล้านมากร้านบ้านๆนะฮะแต่บอกเลยว่าวิวนี่คือสุดยอดและร้านนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าอาหารแนะนำหาทานยากนะครับลาบปลาเพี้ยปลาเพี้ยนะมาทำลาบและใส่แบบเครื่องลาบของเหนืออร่อยมากรสชาติดีสุดๆนะครับจานนี้แนะนำเลยและเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับเหมือนเป็นต้มยำน้ำใสนะครับโดยเอากระดูกปลาเพี้ยเนี่ยมาต้มแบบนี้คือเสิร์ฟมาคู่กันเลยนะรสชาติดีมากบอกเลยฮะ อยู่ไหนครับช้าง
ข้างในครับ
ข้างในนี้เหรอ
เดี๋ยวตามผมมาเลย
โอเคตามไปเลยขอบคุณครับโอ้ยเอาละครับบุกป่าฝ่าดงนะฮะเข้ามาเพื่อที่จะเจอช้างนะครับ
ไก่
มีไก่ด้วยนะครับโอ้โห และในที่สุดครับเราก็มาถึงมาหาช้างกัน
มีกล้วยสองตัวไหม
ได้สิไหน elephant มาแล้วอ่ะพี่อิงไปให้กล้วยไป
ใส่มือให้เขาใส่มือให้เขา
ได้เลยเอามาสองเลยนี่มันโทรศัพท์เฮ้ย นี่แบบนี้แบบนี้โอ้โหกินเยอะมากเลยพอก่อนกินเข้าไปก่อน แล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ อ๋อคันตัวเหรอ เฮ้ยเฮ้ยจิ๋วมากแม่ลองจับดิมันนุ่มมากเลยงวง
ตัวนี้เกิดได้สองเดือนอยู่ครับ
สองเดือนเองเหรอแต่เนสตัวเบบีมันน่ารักมากเลย
ดูกระดูกสันหลัง
อ๋อ
อ๋อเขาน่าสงสารน่ะโอ้ตัวนี้กระดูกเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะเขาเลยแบบพิการนิดๆเนาะ นะกินนะ โอ้โหอันนี้ค่อยๆใจเย็นๆนี่ น่ารักมากเลยตัวเนี้ยและตัวเนี้ยและตัวเนี้ย ใส่เข้าไปในนี้เนี่ย โอ้ โอ้นี่ไงนี่ไงอ๋อกินนมอยู่นี่ช้างแม่กับลูกนะ โอ้สูงเท่าช้างเลยนี่ป้อนที่ปากเขาเดี๋ยวได้ที่โชว์ให้ดูนี่ ใส่ที่ปากเขาสิเออ อืมโอ้โห โห
ถ้าป่าลมให้กันนี้มันไม่ร้อนเหรอ
เขาปล่อยลมให้กันเน็ตไม่ร้อนเอาหูสะบัดไงหูเลยใช่ไม่ร้อนเลยใช่ไหม
ช้างช้างที่เอาหูสะบัดก็คือว่าทำ happy ดี
ถ้าช้างเอาหูสะบัดแสดงว่าช้าง happy โอ้เขาน่ารักมากเลยเนี่ยอ้าวนี่นี่นี่ใจเย็นๆเดี๋ยวเอาให้ ไปหมดเลย โอ้ย เออ เอ้ย เขาชอบเล่นน่ะน่ารักมากเลยดูดิโอ้ยโอ้ยอย่ากัดอย่ากัดกินขาแล้วอย่ากินอย่ากิน น่ารักมากเลยสองเดือนเองเลยฮะนี่ตัวแสบมากเขาชอบแกล้งเหรอแต่เขาน่ารักนะมาเลี้ยงน้องกันได้นะครับอยู่ที่นี่นะพัทละฟาร์มช้างนะครับเฮ้ยโอ้โหให้อาหารช้างขโมยต้นไม้ไปกินเลยเฮ้ยใจเย็นพี่โอ้โห ขากลับนะครับก่อนลงล่าง อ้าวมาตรวจกิจการเพื่อนหน่อยนะครับคุณเป๊กคุณนิวผมกลับมาอีกแล้วกับ Brand New Feel Good นี่ปีที่แล้วเรามานอนตรงนี้บ้านไก่โฮนะครับนี่เลยโอ้โห ทุ่งนาอันเขียวขจีนะครับอาณาจักรเป็กนิวลากันไปนะครับกับที่นี่เลยแล้วกันนะฮะ Brand New Feel Good มาช่วยเพื่อนนะครับตรวจกิจการกันระหว่างที่เพื่อนไม่อยู่เพื่อนอยู่กรุงเทพเราก็มาเชียงใหม่กันนะครับ Ep หน้าเราจะลงไปบุกเมืองเชียงใหม่ไปอัปเดตกันว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับยังไงต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กด subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะเจอกันข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวลงไปที่เมืองเชียงใหม่เจ้า ไปพา daddy ไปดู snail กันโอ้โห นี่คือทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาลนะฮะมาช่วยลุงเป๊กกับป้านิวตรวจกิจการเหรอครับใช่ไหมครับ
เห็นหอยทากอยู่
มาดูหอยทากครับตรงไหนครับ
อยู่ไหน
<laughs>
นี่รู้หอยทากอยู่ไหน
หอยทากอยู่นี่ไงมาเร็ว